ทำไมเจ้าของร้านต้องเป็นคนแบบนี้วะ ดูถูกแม้กระทั่งคนใบ้ที่ไม่มีกิน
ใช่ที่รัก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าของร้าน จะนิสัยแย่แบบเนี้ย เฮ้ย ช่างเหอะเรากินกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวก่อน อ่ะ เอาไปกินซะ พอดีว่าลูกค้าเขาสั่งไว้แล้วไม่มาเอา จะทิ้งไปก็เสียดาย เอาไปกินไป เดี๋ยวก่อน เอามานี่ พรุ่งนี้มาใหม่ ถ้าแกโชคดี แกจะได้ของที่ลูกค้าสั่งไว้แล้วไม่มาเอา ไป คนพวกนี้นี่มันยังไงกันนะสั่งของแล้วก็ไม่มาเอา
พี่พี่ เอาก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาทแบบคนเมื่อกี้ ให้หนูสักสองชาม
จะบ้าเหรอ ไม่มี มีชามละห้าสิบบาท จะเอาไหม
โหพี่แบบเนี้ยมันไม่เห็นยุติธรรมเลย ขายให้คนอื่นยี่สิบบาท แต่ขายให้พวกเราอ่ะห้าสิบบาท
หยุดเลย กินกินไป
พี่พี่ ค่าก๋วยเตี๋ยวหนูวางไว้บนโต๊ะนะ
โอเคจ้า
ไป
ขอบใจนะ
พี่คะ เก็บตังค่ะ สแกนจ่ายนะคะ
ค่ะ สแกนที่หน้าเคาน์เตอร์เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ เอ้าคุณ มันเยอะเกินไปค่ะ
ก็หนูอยากโอนเกินไง เผื่อพี่จะไว้ช่วยเหลือคนอื่น ไว้วันหลังหนูมาทานใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอาเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คุณ เอา ไปซะละ คนพวกนี้นี่
คุณครับ
คะ
คุณจำผมได้ไหมครับ
อ๋อ คุณนี่เอง
นี่ครับ
รับอะไรดีคะ
เอ่อ ผมมาจากต่างจังหวัดมาหางานทำอะครับ แต่ตอนนี้ยังหางานทำไม่ได้เลย ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว หิวมากเลยครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวผม มีแค่เนี้ยครับ
เนี่ยคุณ คุณเห็นร้านของฉันเป็นอะไร ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ฉันขายอย่างต่ำก็ห้าสิบบาท ยี่สิบบาท มันจะเอามาทำอะไรได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่ะ เอาไป นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าสั่งเกินมาชุดหนึ่ง จะทิ้งก็เสียดาย เอาไปกินซะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของซื้อของขาย ใครเขาจะให้กินฟรีๆ
ผมขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือผมในวันนั้น ถ้าไม่มีคุณในวันนั้น ก็คงไม่มีผมในวันนี้
ขอบคุณอะไรกันคุณ คุณก็พูดเกินไป
สำหรับคุณ คุณอาจจะคิดว่าผมพูดเกินไปนะครับ แต่สิ่งที่คุณทำโดยไม่หวังผลตอบแทน มันคือการกระทำที่ยิ่งใหญ่ สำหรับผม มันไม่เกินไปหรอกครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยแต่แล้วคุณแม่ นี่มันจะถึงเวลาแล้วนี่คะ หนูว่านะคะเรารีบไปรอพี่หลงที่จุดนัดพบกันเถอะค่ะ
สงสัยเจ้าบ่าวหนูต้องเอารถหรูราคาร้อยล้านมารับหนูแน่ๆเลยลูก
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ เราไปนั่งรถราคาร้อยล้านกันเถอะค่ะ
ยังไม่มาอีก
คุณแม่คะคุณแม่
เฮ้ยนั่นมันอะไรเนี่ยมันไม่ใช่รถหรูนี่ลูก
พี่เดีย นู่นไง ไปเรารีบไปกันเถอะ
อืม
นุ้ย คุณแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลง รีบไปรับเจ้าสาวสิ
ครับพี่ นุ้ย พี่มารับแล้วนะ พี่ว่าเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวคนในงานเขาจะรอนานมันจะไม่ดี
ไม่
นุ้ย
นุ้ย ทำไมถึงทำกับน้องชายพี่แบบนี้
แล้วที่น้องชายพี่มันมาหยามน้ำใจของหนูล่ะ
นุ้ย พี่ไปหยามน้ำใจนุ้ยตรงไหน
อุ้ย ยังมีหน้ามากล้าถามอีกเนาะ ก็ตรงที่แกขับซาเล้งมารับลูกสาวคนสวยของฉันไงล่ะ
คุณแม่ครับ รถซาเล้งก็เป็นรถเหมือนกันนะครับ ก็ขับพาไปที่งานได้ เมื่อกี้ผมกับพี่เดียเราสองคนก็นั่งกันมา ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยครับ
ก็นั่นมันพี่นี่ พี่อย่าเอาครอบครัวของพี่มาเปรียบเทียบกับครอบครัวของฉัน มันคนละชั้นกัน
ไม่น่าล่ะ ไหนล่ะพ่อของแก ไม่เคยพาให้ฉันรู้จัก
เออ คุณแม่ครับ พ่อผมบอกว่าจะไปที่งานทีเดียวเลยครับ
ฉันว่าไม่ใช่หรอกมั้ง ฉันว่าพ่อของพวกแกเนี่ยน่าจะกำลังไปหายืมเงินค่าสินสอดอยู่
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พ่อของพวกเราเตรียมงานไว้ที่โรงแรมแล้วครับ
คุณแม่ครับ นุ้ย ตอนนี้เราเสียเวลามามากพอแล้ว พี่ว่าเรารีบไปกันเถอะ ญาติพี่น้องและแขกเขารออยู่ที่งานแล้ว
ก็ได้ งั้นแกก็ไปเอารถหรูราคาหนึ่งร้อยล้านมารับลูกสาวฉันสิ แล้วก็เอาสินสอดทองมั่นมากองต่อหน้าฉันตรงนี้ จะได้รู้ว่าคู่ควรกับลูกสาวเศรษฐีเจ้าของไร่ส้มหนึ่งร้อยล้านของฉันหรือเปล่า
คุณแม่ครับ รถหรูอ่ะมีแต่อยู่ที่โรงแรม สินสอดและเงินทองก็อยู่ที่โรงแรมครับ จะให้เอามาไว้ตรงนี้ได้ไงล่ะครับ
งั้นก็ไม่แต่ง ฉันว่าแล้วเชียวทำเป็นปกปิดฐานะที่แท้จริงปกปิดครอบครัวตัวเอง ที่แท้เนี่ยแกก็จะมาหลอกมาก่อครอบครัวฉันกินนี่เอง
นุ้ย ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ
หลง ช่างเขาเถอะ ไม่แต่งก็ไม่แต่ง เรากลับไปหาพ่อกันดีกว่า
ไปเลยนะ ไปเลยไปกับไอ้รถซาเล้งคันเก่าๆเนี่ยชิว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 ไปแล้วก็อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ ไอ้คนไม่เจียมกะลาหัว
เออคุณวุฒิคะ เรื่องที่เราคุยกันมันยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอคะ ทำไมคุณวุฒิมาวันนี้ล่ะคะ
ที่ผมมาในวันนี้ไม่ได้มาเรื่องที่เราคุยกันไว้ แต่ผมมาในฐานะ พ่อของเจ้าบ่าว
พ่อเจ้า
ใช่ ผมนี่แหละ พ่อของเจ้าบ่าว ตอนนี้ผมก็ได้เป็นเจ้าของสวนส้มร้อยไร่อย่างเป็นทางการแล้วนะ ผมปิดหนี้ที่พวกคุณติดอยู่ยี่สิบล้านให้แล้ว ส่วนต่างที่เหลือสองแสนเดี๋ยวผมเซ็นเช็คให้นะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณวุฒิคะ คุณวุฒิอย่าเพิ่งมายึดสวนส้มตอนนี้ได้ไหมคะ พอดีว่าหนูเนี่ยกำลังจะแต่งงาน อยากจะเก็บสวนส้มร้อยไร่นี้ไว้อวดฝั่งเจ้าบ่าวหน่อยนะคะ
ได้สิ
เอ่อ คือฉันยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องอะไรเหรือครับคุณเชอรี่ พูดมาเถอะ ถ้าช่วยได้ ผมยินดีช่วย ไม่ต้องเกรงใจ
เรื่องที่คุณวุฒิซื้อสวนส้มหนึ่งร้อยไร่นี้ คุณวุฒิอย่าเพิ่งไปประกาศบอกใครเลยนะคะ ฉันอายค่ะ
อาย
ใช่ค่ะ ฉันอุตส่าห์คุยสวนส้มหนึ่งร้อยไร่นี้ มีมูลค่าตั้งหนึ่งร้อยล้าน แต่ถ้าเขารู้ว่าฉันขายแค่ยี่สิบล้าน ฉันไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนอะค่ะ
เนี่ยเหรอ แม่แฟนของชายฉันที่แต่งงานด้วย ดูดีแต่เปลือกนอกจริงๆ
พี่หลง หนูขอโทษนะ เราสองคนแต่งงานกันนะพี่
ไม่ อย่ามายุ่งกับผม เมื่อกี้คุณยังดูถูกบ้านของผมอยู่เลย
หลง เดีย เป็นไงบ้างลูก
สองแม่ลูกนี้ สุดๆไปเลยครับพ่อ เป็นอย่างที่พ่อคิดไว้ไม่มีผิด ดีนะครับ ที่พ่อวางแผนเอาไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย หลงเขาคงตกนรกทั้งเป็นนะครับ
วางแผน นี่มันอะไรกันคะ
ผมตั้งใจจะซื้อสวนส้มร้อยไร่ที่คุณขายให้ผม เอาไว้เป็นของขวัญให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ในวันแต่งงาน แต่ตอนนี้ไม่ละ ลูกสะใภ้หน้าเงินแบบเนี้ย ผมไม่ต้องการ ไปลูกกลับ
แม่
เฮ้ย นี่มึงมาขโมยของอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน
พี่เดีย อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลยพี่
คุณ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วทำไมต้องไปลงไม้ลงมือเขาด้วย
ก็มันขโมยขนมร้านฉัน แล้วคุณเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
ขนมแค่ไม่กี่ชิ้นเอง มันจะสักเท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งใช่ไหม
นี่ถือว่าแกโชคดีนะ
น้อง นี่น้องมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วบ้านอยู่แถวไหน เอาปี
ไอเดีย กูเจอมึงจนได้อะ
ปี แล้วมึงไปอยู่ที่ไหนมา แล้วทำไมมึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ไม่เป็นไรนะเว้ย ไปเดี๋ยวไปบ้านกูก่อน
อะไรนะพี่เดีย ปกติพี่จะเก็บหมาเก็บแมวมาเลี้ยงเนี่ย ฉันก็ไม่ว่าอะไรพี่หรอกนะ แต่นี่พี่แน่ใจเหรอ ว่าพี่จะพาเขาเข้าบ้าน พี่ดูเนื้อตัวเขาสิ สกปรกโสโครก ฉันจะบอกอะไรให้พี่รู้ไว้นะ ฉันไม่ยอมให้พี่เอามันเข้าบ้านเด็ดขาด
อัน นี่อันพูดอะไรของอันเนี่ย เขาเป็นเพื่อนสนิทของพี่นะ ไปปี ไปบ้านกูกัน ปี มึงจะเข้ามาในเมืองทำไมไม่โทรบอกกูก่อน
ตอนแรกกูก็เข้ามาในเมืองหามึงนี่แหละ แต่ระหว่างทางอ่ะ กูทำโทรศัพท์แล้วก็กระเป๋าตังค์หาย กูไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วเนี่ย กูก็เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนๆเราก็ได้เจอกันละ เดี๋ยวกูพาไปกินข้าว
ได้สิ
เดี๋ยวคืนนี้เราไปดื่มกันแต่ว่ามึงต้องไป
เดี๋ยวก่อน พี่ปี อย่าหาว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ พี่ดูแฟนของฉันสิ แต่งตัวดูดี เพื่อนรอบตัว ก็มีแต่คนฐานะดีๆกันทั้งนั้น เรื่องบางเรื่อง เขาก็ไม่ได้อยากบอกพี่ไปตรงๆหรอก ดูพี่กับเขาสิ แต่งตัวราวฟ้ากับดิน ฉันหวังว่าพี่จะเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดนะ ฉันมีเงินเก็บอยู่ไม่กี่ร้อย พี่เอาไปใช้ก่อนสิ
รับไปสิบปี นี่เงินอีกพันหนึ่ง มึงเก็บติดตัวไว้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
พี่เดีย ฉันขอถามพี่ตรงๆนะ พี่จะไปคบกับไอ้คนจนแบบนี้ทำไม มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลย ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เสียเวลาเปล่าๆ
กูว่า กูไม่รบกวนมึงดีกว่า
ปี อัน นี่อันรู้ตัวไหมว่าอันพูดอะไรออกมา คนจนแล้วมันทำไม คนจนแล้วมันคบไม่ได้เหรอ เมื่อก่อนพี่ก็จน หรือว่าอันลืมไปแล้ว กูรับไว้ไม่ได้หรอก
มันจะไปเยอะอะไร กูก็ไม่ได้ให้เงินมึงฟรีๆนี่ ไว้ถ้ามึงรวยอ่ะ มึงก็อย่าลืมกูแล้วกัน มึงเอาเงินกูไปใช้ก่อน
ปี มึงก็รู้นี่ ถึงกูจะได้ดีขนาดไหน ถ้ากูมี กูเอาเงินมาคืนมึงแน่นอน
มึงจริงจังเกินไปปะเนี่ย กูแค่ล้อเล่น กูไม่ได้คาดหวังอะไรจากมึงหรอก ขอแค่มึงมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอ่ะ กูก็พอใจละ
กูขอบใจมากนะเว้ย
ไม่เป็นไร
เออ แล้วมึงจะไปไหนต่อเนี่ย
กูว่า จะไปทำธุระต่อ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหม
ตอนนี้เลยเหรอ
เออ ร้านแม่กู เดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเอง
อ่ะเออได้ได้ได้
ไป อัน ถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับอัน อันจะรู้สึกยังไง อันจำเอาไว้นะ เกิดเป็นคนต้องรู้จักบุญคุณคน ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ไม่สมควรเกิดมาเป็นคนหรอก รู้เอาไว้ด้วย ปี ปี เขาไปอยู่ไหนของเขาเนี่ย ปี ปี มึงมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วมึงจะไปไหน
เออคือกู
ปี ถ้าแฟนกูพูดอะไรออกไปอ่ะ มึงอย่าไปถือสาเขาเลยนะเว้ย กูขอโทษแทนเขาด้วย เขายังเด็กอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออปี ในบัตรนี้มีเงินอยู่หนึ่งแสน มึงรับไปนะ
กูรับไว้ไม่ได้หรอก มันเยอะเกินไป
ปี กูรู้ว่ามึงกำลังลำบาก ถ้ามึงอยากมาทำงานในเมือง มึงมาหากูที่บริษัทได้เลยนะ กูยินดีที่จะรับมึงเข้าทำงาน
ขอบใจมึงมากเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไร กูยินดีเพื่อน